ฉีดพ่นเลยจ้า เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง แมลงต่างๆ มด เยอะมากเลยนะคะ อยู่กับต้นมะเขือนะคะ เพลี้ยแป้งเยอะมากเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมากำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟนะคะ แมลงต่างๆ มดนะคะ เห็นไหมคะที่ยอดมะเขือนะคะ จะเป็นเพลี้ยแป้งเยอะมากเลย แล้วก็เพลี้ยอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีมดตายเต็มเลยนะคะ มะเขือกำลังออกดอกนะคะ ติดดอกนะคะ ดอกเขาจะหยิกงอเนาะ เพราะว่าเพลี้ยแป้งนะคะ เยอะมากเลย เราก็จะไปกำจัดเพลี้ยแป้งกันนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆของที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวนี่เองนะคะ เราก็จะไปดูกันเลย เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ หนึ่งลิตรค่ะ เราก็จะใช้น้ำมันพืชนะคะ ที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอาใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ กะเอาเนาะ เอาเทใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เราก็จะใช้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ป้องกันพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ เป็นสารจับใบด้วยนะคะ ส่วนน้ำมันพืชนะคะ เราก็จะใส่น้อยหน่อยเพราะว่าจะทำให้ไหม้ที่ใบได้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆเนาะ น้ำมันพืชนะคะ เขาจะลอยตัวบนผิวน้ำเนาะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ น้ำมันพืชก็จะแตกตัวเป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี มากมายเลย วิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ เราก็จะเอาใส่สองฝานะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้ของเรา ฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ มด แมลงต่างๆ ที่มาทำลายพืชผักของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาใส่ที่ฉีดพ่นเลย ใช้ฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้ฉีดพ่นได้เลยค่ะ เราก็จะเทใส่ที่ฉีดพ่นเลย มะเขือนะคะ เพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยไฟนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ ฉีดใต้ใบด้วยนะคะ เพราะว่าเพลี้ยอ่อนนะคะ เขาจะอยู่ใต้ใบ เพลี้ยแป้งด้วยนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ ฉีดแรงๆเลยนะคะ ฉีดให้โดนตัวเพลี้ยด้วยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็เห็นผลได้ดีด้วยนะคะ ที่ยายปานใช้มาเนาะ สองสามวันฉีดครั้งนะคะ เราจะฉีดพ่นนะคะ ช่วงเย็นนะคะ เพลี้ยแป้งนี้หลุดไปเลยนะคะ ฉีดแรงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รักษาหรือไม่ฉีดพ่นเพลี้ยเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเฉาตายได้เลย พืชผักสวนครัวนะคะ ทุกชนิดนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ฉีดพ่นไม่ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆนะคะ ก็ก็จะไม่ติดดอกติดลูกให้เรากินเนาะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ สูตรนี้ง่ายมากเลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผัก ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ